สถานีอวกาศ สวัสดีครับน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คาบเรียนวิทยาศาสตร์นะครับ เมื่อคาบที่แล้วน้องๆเรียนเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับกระสวยอวกาศไปนี่ และสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสถานีอวกาศกันนะครับน้องๆ สถานีอวกาศคือ ยานอวกาศขนาดใหญ่ที่โคจรอยู่เหนือพื้นโลกหลายร้อยไมล์และเป็นห้องปฏิบัติการอวกาศเพื่อให้นักบินอวกาศเข้าไปอยู่อาศัยทำงานวิจัยและทดลองต่างๆในอวกาศนานนับเดือนหรือเป็นปี สถานีอวกาศจะหมุนรอบตัวเองในขณะที่โคจรอยู่ในวงทางโคจรรอบโลกเพื่อสร้างสภาวะแรงโน้มถ่วงเทียม นักบินอวกาศจะสามารถเดินไปมาได้เหมือนอยู่บนผิวโลกแทนการลอยละล่องในสภาพไร้น้ำหนัก สถานีอวกาศจะมีขนาดใหญ่มาก นักบินอวกาศจะขึ้นไปสร้างวงโคจรโดยใช้ยานขนส่งอวกาศขนพัสดุก่อสร้างขึ้นไปให้ แล้วน้องๆสงสัยไหมครับว่าสถานีอวกาศมีประโยชน์อย่างไร นักวิทยาศาสตร์จะใช้สถานีอวกาศเป็นห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ สภาวะไร้แรงโน้มถ่วง และไร้อากาศเป็นสภาวะที่เหมาะสมสำหรับการทดลองทางวิทยาศาสตร์ เช่น ผลิตวัสดุหรือผลิตยาชนิดใหม่ๆที่ใช้รักษาโรค นอกจากนี้สถานีอวกาศจะเป็นจุดหยุดพักกลางทางสำหรับนักบินอวกาศก่อนจะเดินทางสู่อวกาศไกลโพ้น ในสถานีอวกาศจะมีห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ ห้องครัว โรงยิม นักวิทยาศาสตร์และนักบินอวกาศจะทำงานได้หลายอย่างและใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุข สถานีอวกาศซัสยูสเป็นสถานีอวกาศลำแรกของโลก เป็นของรัสเซีย ขึ้นสู่อวกาศเมื่อปีพ.ศ. 2514 และได้มีการส่งนักบินอวกาศเข้าไปปฏิบัติงานในสถานีนั้นด้วย สถานีอวกาศสกายแลบหรือห้องทดลองลอยฟ้า เป็นสถานีอวกาศลำแรกของสหรัฐอเมริกา ส่งขึ้นสู่อวกาศเมื่อปีพ.ศ. 2516 มีมนุษย์ปฏิบัติการค้นคว้าทดลองในอวกาศประจำสถานี 9 คน ผลัดกันขึ้นไปประจำสถานีเป็นชุดๆ แต่ละชุดจะอยู่เป็นเวลา 5 ปี สถานีอวกาศเมียร์เป็นสถานีอวกาศของรัสเซีย ส่งขึ้นสู่อวกาศเมื่อปีพ.ศ. 2529 ซึ่งปัจจุบันได้กลายมาเป็นสถานีอวกาศที่ปฏิบัติการร่วมกันระหว่างหลายชาติ และเป็นสถานีอวกาศเพียงแห่งเดียวของโลก ได้โคจรอยู่ในอวกาศมานานถึง 15 ปี สถานีอวกาศนานาชาติ ISS เป็นสถานีอวกาศลอยฟ้าขนาดใหญ่ที่สุด เป็นโครงการที่เกิดจากความร่วมมือระหว่างชาติ 16 ประเทศ ได้แก่ อเมริกา แคนาดา ญี่ปุ่น รัสเซีย บราซิล และประเทศยุโรป 11 ประเทศ สร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ และสถานีวิจัยในด้านต่างๆ เป็นต้น น้องๆครับ หลังจากที่เรียนรู้เรื่องสถานีอวกาศกันแล้ว น้องๆลองมาทำกิจกรรมสนุกๆเพื่อทดสอบความเข้าใจจากที่เรียนกันดีกว่านะครับ โดยกิจกรรมนี้มีชื่อว่าเจลลี่จอมหิวครับ ถ้าพร้อมแล้วน้องๆไปสนุกกันเลยครับ เป็นไงบ้างครับน้องๆ หลังจากที่ได้เรียนรู้เรื่องสถานีอวกาศกันไปแล้วจำกันได้ไหม ตอนนี้เรามาลองสรุปพร้อมกันอีกครั้งนะครับ สถานีอวกาศคือยานอวกาศขนาดใหญ่ที่โคจรอยู่เหนือพื้นโลกหลายร้อยไมล์และเป็นห้องปฏิบัติการอวกาศเพื่อให้นักบินอวกาศเข้าไปอยู่อาศัยทำงานวิจัยและทดลองต่างๆในอวกาศ สถานีอวกาศคือยานอวกาศขนาดใหญ่ที่โคจรอยู่เหนือพื้นโลกหลายร้อยไมล์และเป็นห้องปฏิบัติการอวกาศเพื่อให้นักบินอวกาศเข้าไปอยู่อาศัย ทำงานวิจัยและทดลองต่างๆในอวกาศ อีกทั้งยังเป็นที่พักระหว่างทางให้กับนักบินอวกาศที่ออกไปสำรวจอวกาศได้อีกด้วย สถานีอวกาศนานาชาติ ISS เป็นสถานีอวกาศลอยฟ้าขนาดใหญ่ที่สุด สร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์และสถานีวิจัยในด้านต่างๆ สถานีอวกาศสกายแลบหรือห้องทดลองลอยฟ้า เป็นสถานีอวกาศลำแรกของสหรัฐอเมริกา มีมนุษย์ปฏิบัติการค้นคว้าทดลองในอวกาศประจำสถานี 9 คน ผลัดกันขึ้นไปประจำสถานีเป็นชุดๆ แต่ละชุดจะอยู่เป็นเวลา 5 ปีครับ สถานีอวกาศนานาชาติ ISS เป็นโครงการที่เกิดจากความร่วมมือระหว่าง 16 ประเทศได้แก่ อเมริกา แคนาดา ญี่ปุ่น รัสเซีย บราซิล และประเทศยุโรป 11 ประเทศ สถานีอวกาศจะมีขนาดใหญ่มาก ซึ่งต้องใช้เวลานานในการสร้าง และการก่อสร้างสถานีอวกาศนั้น จะทำการก่อสร้างโดยให้นักบินอวกาศจะขึ้นไปสร้าง โดยใช้กระสวยอวกาศขนวัสดุก่อสร้างขึ้นไปให้ เป็นไงบ้างครับน้องๆ หลังจากที่ได้เรียนเรื่องสถานีอวกาศไปแล้ว น้องๆ สนุกกันไหมครับคาบหน้าเราจะมาเรียนเรื่องอะไรนั้น น้องๆ อย่าลืมติดตามนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วเอาไว้พบกันใหม่นะ สวัสดีครับ